สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Vanguard Fight วันนี้อยู่กับช่วง Deck Profile วันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลย วันนี้เป็นโนวาสายวิกเตอร์นั่นเอง โอเคครับ งั้นเราก็ไปดู deck list กันเลย เรามาดูกันที่เกรดสามกันดีกว่าครับ เกรดสามใบแรกของเราก็คือ ฐานหลักของเรานั่นเองวิกเตอร์ skill เขาบอกว่า ผมใส่ไว้สี่นะ แล้ว skill เขาบอกว่าช่อง van counter blast หนึ่งเมื่อ G Zone ทำการ stride จั่วหนึ่งเลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบอ่ะ call ลง rear guard หลังจากนั้นเลือก unit หนึ่งตัว ตัวนั้นจะได้ตีและลุก rear นะครับ นี่ตัวนั้นก็จะได้ความสามารถ auto เมื่อตีเลือก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ stand unit นั้น เมื่อตีก็จะลุก rear หนึ่งใบนั่นเอง สามารถชี้ van ได้นะครับ ชี้ van ให้ van ตีลุก rear ก็ได้ แล้วเทคล่างบอกว่า เมื่อจบ turn คุณ ถ้าการ์ดหงายหน้าบน damage zone คุณเป็นหนึ่งหรือต่ำกว่าหงาย dam ก็ให้อธิบายสั้นๆก็คือ dam เหลือหนึ่งหรือต่ำกว่าก็จะหงาย dam คืน หาก soul เหลือหนึ่งใบหรือต่ำกว่า ก็จะได้ soul charge นั่นเอง แต่ถ้าทำทั้งสองอย่างรวมกันก็จะได้จั่วหนึ่งด้วย โอเค เป็นของหามือได้ด้วยครับ โอเค ไปดูเกรดสามใบต่อไปกันดีกว่า นั่นก็คือฐานรองของผมเอง ผมใส่เป็นใบนี้ คนนี้บอกว่าช่อง van auto จี บี สอง เมื่อตี van unit เนี้ยได้รับ ห้าพัน เลือก stand rear guard ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นบวก ห้าพัน แต่ผมไม่ได้เอามาใช้เทคนี้นะ ผมเอาใช้ text stride skill อย่างเดียว text stride ก็คือ auto ช่อง van ใน turn คุณเมื่อ G unit ทำการ stride unit น่าจะได้รับความสามารถ counter blast เมื่อตี van เลือกลุก rear guard ของคุณหนึ่งใบ rear ใบนั้นบวก ห้าพัน แล้วก็เทคใบนี้บอกว่าหนึ่งทับ turn ก็คือใช้งานได้ turn ละหนึ่งครั้ง โอเคครับ เรามาดูเกรดสองใบต่อไปกันดีกว่า ผมใส่เป็นนินจาไว้สี่ใบนินจาเทคบอกว่า auto ช่อง rear หนึ่งทับ turn จี บี หนึ่ง counter blast หนึ่งเมื่อตี ถ้า van เป็นวิกเตอร์ เลือกลุก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ unit นั้นและ unit เนี่ยบวก สองพัน ตาม G Zone ที่หงายอยู่ ก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดมี G Zone หงายอยู่สองใบ มันก็ตัวนี้และตัวที่ลุกด้วยด้วย skill ของของตัวนี้ก็จะบวก สี่พัน นั่นเอง ผมใส่ไว้สี่ใบนะครับผม มาดูที่เกรดสองใบต่อไปกันดีกว่า ผมใส่เป็นโกซาจีครับผม คนที่บอกว่า front ช่อง rear ถ้า van เป็นวิกเตอร์ ตัวนี้ได้ resist แล้ว text auto หนึ่งหนึ่งทับ turn counter blast เมื่อ unit นี้ตี เลือกลุก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ หลังจากนั้น text ล่าง auto rush rear guard หนึ่งทับ turn จี บี สอง เมื่อเมื่อ unit นี้ stand ด้วยความสามารถของการ์ด unit นี้จะบวก เจ็ดพัน ก็ใส่ไว้สี่นะครับ มันเป็นตัว resist ด้วย มันเป็นตัวตีไป แล้วมันไม่ต้องกลัว ว่าเขาจะทำอะไรมันได้ มันแล้วมันก็ปั๊มพลังได้ด้วยสำหรับตัวเอง ก็ไปดูกันใบต่อไปดีกว่าครับ ผมใส่เป็นยืนหมื่นไว้ใบหนึ่งนะ เพราะมันเหลือที่ใบหนึ่งผมไม่รู้จะใส่อะไร ผมไม่อยากใส่บุตากิว เพราะผมผมผมไม่รู้แต่ผมชอบตัวนี้ผมก็เลยใส่มันมาด้วย <laughs> อันนี้ list list ผมเองนะครับผม แล้วก็เกรดสองใบสุดท้ายก็จะเป็นซาซันต้า ซาซันต้าบอกว่า auto ช่อง rear จี บี หนึ่ง เมื่อ unit นี้ stand บวกห้าพัน ง่ายๆเลยครับ เมื่อ stand บวกห้าพัน โอเค เผื่อทุกคนจะสงสัยว่าทำไมผมถึงใส่ซาซันต้าแล้วทำไมผมถึงไม่ใส่คนนี้ คนนี้บอกว่า rush ช่อง rear guard auto หนึ่งทับ turn เมื่อ unit stand ด้วยความสามารถการ์ด unit จะบวกห้าพันตาม G Zone ที่หงายอยู่ พอดีผมเอาซาซันต้ามาเล่นต้นเกมครับ ผมไม่ได้เล่น late game มาก ผมแค่ว่าไต้สองเขาก็ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่คนนี้มานะ ก็แบบว่า stride แรกก็คนนี้ก็อัดไปทีเดียวสามหมื่นสี่หมื่นไปเลยนะ ก็ตีแรงๆไปเลยเขามือแหกไปเลย ใส่ใน stride แรกนะครับ โอเค งั้นเรามาดูเกรดหนึ่ง กันดีกว่า มาดูที่ พี จี ผมใส่ พี จี เกรดหนึ่งไว้สองใบ คนที่บอกว่าเมื่อปาไปถ้า van เป็นวิกเตอร์สามารถ counter blast หนึ่งเพื่อจั่วได้ มันเป็น พี จี ไว้หามือนั่นเอง ผมใส่ไว้สองใบ deck นี้ผมใส่ดอ พี จี ด้วยนะ ใบต่อไปก็คือทิ้ง stride สามใบ เอาไว้เปลี่ยนฐานนะครับ บางทีเราได้ฐานรองเราก็เอาคนนี้มาเปลี่ยนฐานเป็นฐานหลัก ก็ทิ้งไตทั่วๆไปแหละครับ ไปดูเกรดหนึ่งใบต่อไปกันดีกว่าครับ ก็จะเป็น sniper sniper สี่ คนที่บอกว่ามี text active ด้วยช่อง rear หนึ่งทับ turn จี บี หนึ่ง จับมันนอนชี้ห้าตัวห้าตัวนั้นได้ resist แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ ส่วนใหญ่จะใช้ skill ล่าง Rush Auto ช่อง rear guard หนึ่งทับ turn เมื่อ unit นี้ stand unit นี้ได้ add สี่พัน ตาม G Zone ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือเอามาแทนไอ ใบเนี้ยแหละครับ นี่นี่ใบใบนี้ครับ นี่นี่ มันใช้แทนกันได้ครับ <laughs> แล้วก็ เกรดหนึ่งใบต่อไปก็จะเป็นเจโรฮอก เจโรฮอกบอกว่าผมใส่ไว้สี่นะ auto ช่อง rear guard จี บี หนึ่ง counter blast นำ unit นี้เข้า soul เมื่อ unit นี้เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ถ้า van เป็นวิกเตอร์ เอ่อ counter blast หนึ่งนำมันเข้าสู่ soul จั่วหนึ่งลุก unit ที่ตัวเนี้ย boost และบวกสองพัน ก็จะเป็นตัวไว้หามือได้ด้วย เพิ่ม soul ได้ด้วย แล้วก็ปั๊มพลังได้ด้วย ภายในตัวเดียวเลย ก็จัดว่าเก่งครับ แล้วก็มาดูกันที่ trigger กันดีกว่า ผมใส่เป็น heal สี่ heal หมื่นหมดเลยนะครับ เอาไว้แบบว่าได้หมื่นได้หมื่นนะอย่างเดียวครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นดอ พี จี สองใบ แล้วต่อไปก็จะเป็นคิ counter blast หนึ่งหงาย dam สองนั่นเอง ก็คือคีคีของเบราสายเบรานั่นเอง Active ช่อง rear guard จี บี หนึ่ง counter blast นำ unit เข้า soul เลือกหงาย damage zone สองใบ โอเคครับ ที่เหลือก็จะเป็น trig คีวีทั้งหมดเลยแปดใบ ก็จะเป็น deck นี้ก็จะเป็นคีสิบดอสองแล้วก็ฮิวสี่นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวเริ่มนั่นเอง อันนี้คือตัวเริ่มหลักของเรา ก็คือไรทับจั่ว เพราะว่าเอาไว้เพิ่มมือแล้วก็เอาให้มันอยู่ใน soul ดีอยู่แล้วครับ ก็ไม่ต้องถอยออกมาเผื่อถูกเผาด้วย ก็อย่างน้อยก็ได้มือเพิ่มครับ โอเค แล้วก็ได้ soul แล้วมาดูกันที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ นั่นก็คือรันบอลนั่นเอง รันบอลคนนี้ใส่ไว้ใน deck นะครับ เอาไว้แบบว่าจั่วได้ แล้วก็ค่อยเอาเขามาเล่น เขาเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะ ทุกคน ทุกคน อ่ะ ไปดูที่ความสามารถเขาก่อนดีกว่า เขาบอกว่า auto ผู้เริ่มต้น เราไม่ได้เอามาใช้ skill บนนะทุกคน เรามาใช้ skill ต่อไปนี้ auto ช่อง rear guard จี บี หนึ่ง เมื่อ unit ใบอื่นในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit เนี้ย stand stand unit นี้ด้วย ถ้าพูดง่ายๆก็คือ มันเก่งอะครับ มันมันเก่งกว่าหลาย ๆ ตัวเลยครับ เพราะว่าบางทีเล่น winning champ ไปแล้ว soul ไม่หมดก็จะไม่ได้มือด้วยอะไรอย่างนี้ ก็มันช่วยให้เร่ง soul ได้ครับ ให้ soul หมดเร็วขึ้น โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ G Zone กันเลยดีกว่า G Zone ใบแรกผมใส่เป็น Winning Champ Winning Champ บอกว่า auto ช่อง Vanguard Soul Blast เรื่องไหนการ์ด G Zone มันพูดพูดง่ายๆก็คือ เมื่อเห็นเรา rear เราลุกขึ้นมา soul blast หนึ่งหงาย G Zone ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นและ unit เนี้ยบวกห้าพันก็คือไว้ปั๊มพลังนั่นเอง แล้วมันก็ปั๊ม gen break ได้ด้วย ถ้า rear เราลุกเยอะ ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับ ก็ตัวเริ่มรันบอลเมื่อกี้ก็ถ้าเกิดมันลุกแบบตัวหน้ามันลุกมันลุกตามเราก็ถอดสองแล้วเราก็หงายสองแล้วก็จะ gen break สามแล้วข้างหน้าก็ติดแล้วครับ ข้างล่างบอกว่า auto ช่อง Vanguard จี บี สาม เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit เนี้ยบุโจมตีจั่วหนึ่ง retire rear guard คู่แข่งที่แอดต่ำที่สุดหนึ่งใบก็คือมันมันเก่งที่สุดแล้วครับ ในไตแรกของโนวานะ แล้วก็ใบต่อไปก็เมเทโอ ไม่ได้ใช้ครับ เอามาให้ Winning Champ หงายอย่างเดียว แล้วก็คนนี้ ก็เอามาให้หงายครับ แต่ก็มีโอกาสได้ใช้บางทีนะครับสำหรับเอ่อวิกโตพลาสมา วิกโตพลาสมาบอกว่า Active Counter Blast สอง หงายเมเทโอไคเซอร์วิกโตพลาสมาที่คว่ำอยู่ G Zone และหงายการ์ดใบนั้น ถ้าถ้าจำนวนการที่หงายหน้าอยู่บน G Zone สองใบหรือมากกว่า จะจบ turn unit เนี่ยได้เช็คลบหนึ่งและได้ความสามารถ auto ช่อง van ทิ้งการ์ดบนมือสองใบ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit ที่ unit เนี่ยตี van หลังจากนั้น stand unit นี้ แต่มัน stand ได้ครั้งเดียวนะครับ เขาบอกว่าสามารถใช้ได้ turn ละหนึ่งครั้ง แล้วก็ ต่อไปก็บัสเตอร์ด ผมใส่ไว้หนึ่งใบ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ ก็เอามาให้วิกเตอร์หงาย แต่ผมจะอ่าน skill ให้ฟังนะ เผื่อบางทีแบบ มันมีโอกาสได้ใช้มันด้วย auto ช่อง van หนึ่งทับ turn counter blast หงาย G zone คุณหนึ่งใบ เมื่อตี หงาย G counter blast หงาย G zone เลือก rear guard ของคุณไม่เกินจำนวนเมเทโอบัตเติร์ด ที่หงายหน้าอยู่บน G zone และ stand การ์ดทั้งหมดที่เลือก ถ้า stand สอง หรือมากกว่าและมี rear ห้าใบ จนจบการต่อสู้ unit นี้ได้รับความสามารถ counter blast ทิ้งมือสอง stand unit นี้และได้ลบสองคล้ายๆวิกโตพาร์มาเลยครับ แต่ แต่ไม่ได้ลุก rear ด้วยนะ แต่ผมว่ามันใช้ยากไปหน่อย มันขอ rear ห้าใบเลย แล้วต่อไปก็เจนเบรกเอกเจนเบรกแปดนั่นเอง auto ช่อง van จี บี แปด counter blast เมื่อ unit นี้ตี vanguard ก็คือ counter blast หนึ่ง ลุกลุก rear เราทั้งหมดจนจบ turn unit เหล่านั้นอะได้รับความสามารถ auto rear หนึ่งทับ turn เมื่อนอนจะลุกทันที ต่อจำนวน rear guard ของคุณหนึ่งใบ จะจบการต่อสู้ unit นี้บวกห้าพัน ก็เป็นตัวเอาไว้เล่นกับ sniper นั่นเองครับ เพราะมัน gen break แปดแล้ว เพราะ sniper ลุกทีหนึ่งก็นั่นแหละครับ ตีตีเขาหน้าแหกเลย ต่อไปก็จะเป็นตัวไตที่สองของเรา หลังจาก Winning Champ เสร็จก็จะเป็น Favorite เลย มันพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวปิดเกมดีกว่าครับสำหรับสายนี้ของผมนะ เทคเขาบอกว่า auto ช่อง van จี บี สอง Counter Blast สอง ทิ้งมือหนึ่ง เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ โจมตี จ่ายค่า cost เลือก rear guard ไม่เกินจำนวนการ์ดที่ G ที่หงายอยู่บน G Zone อะ stand unit เหล่านั้น ถ้า stand สามหรือมากกว่าด้วยความสามารถนี้ สามารถทิ้งมือ สาม ถ้าทิ้งหงาย dam และ stand unit นี้ได้ลบสอง ก็คือเอา Winning Champ ฟาร์มมือให้เต็มที่ครับ แล้วก็มาจบด้วยสไตล์นี้เลย เพราะเราจะเล่นต้นเกมนะ บางทีเผื่อไป late game แล้วแบบเราเจอ Shadow เราก็สู้ Shadow ยากเหมือนกันนะ เพราะ Shadow มันเผาเราได้ แล้วก็มันมันหวดมันหวดเราคืนหนักกว่าเราอีก ก็เลยต้องรีบจบด้วยคนนี้ แล้วต่อไปก็จะเป็น G Guard ครับ ก็จะเป็น Blue Prism คนที่บอกว่าเมื่อเราช่อง guard auto ถ้า van ถ้าจำนวนแกไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ผมพูดผิดเอาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อเมื่อเราช่อง guard auto ถ้าจำนวน damage zone มีมากกว่า หรือเท่ากับคู่แข่งบวกห้าพันต่อไปก็จะเป็นไททันผมใส่ไว้สี่เลยเผื่อบางทีแบบเรามีสอง dam อะไรอย่างเงี้ยครับ เราเล่น winning champ แล้วแบบเผื่อบางทีไม่รู้จะหงายอะไรก็หงายมันทิ้งไว้ได้ก็ได้นะครับ เพราะมันมี G Zone Soul Blast ความการ์ดใบนี้ มันเราสามารถปลดล็อกก็ได้ หรือว่าหงายการ์ดบน damage zone เราก็ได้ แล้วมาดูเทคที่เราใช้การ์ดมันดีกว่า คอน guard Guardian ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีน้อยกว่าคู่แข่งไปที่บวกหมื่นก็เป็นตัวที่การ์ดใช้ได้เลยครับ ไม่แย่มาก มันมันมันค่อนข้างดีเลยดีกว่า ไม่ไม่ได้ค่อนข้างแย่ เฮ้ย ผมใส่ไว้สามเหรอ อ๋อ ผมดูผิด โอเคครับ ผมใส่ไว้สามใบนะ แล้วก็สองใบสุดท้าย มาดูใบนี้กันก่อนดีกว่า Uniol Auto เมื่อเข้าสู่ช่อง guard ถ้า damage zone ของคุณไม่มีการ์ดหงายอยู่หงาย dam สองบวกห้าพันถ้าเมื่อลงช่องการ์ดถ้าใน soul ไม่มีการ์ดอยู่ soul charge สองบวกห้าพันมันสามารถบวกได้มากสุดคือหนึ่งหมื่นผมใส่คนนี้มาเผื่อบางทีเราหลุดไปเล่นคนนี้ เพราะคนนี้เทคลุกเขากิน counter blast บางทีมันก็เลย blast ไม่พอ เพราะยังไงสายผม soul ก็หมดอยู่แล้ว เผื่อบางที blast ไม่พอก็เอาคนนี้มาหงาย มันเอาไว้เล่นกระถานรองนี่เอง ที่ผมใส่มา แล้วต่อไปก็ใบสำคัญไว้สำหรับปิดเกม ไว้สำหรับการ์ดเขานี่แหละ แล้วก็ turn หน้าเราก็จะปิดเขาเลย บอกว่า auto จี บี หนึ่งเลือกหงายการ์ด G Zone G Guard อะที่คว่ำอยู่บน G Zone หนึ่งใบ เมื่อเข้าสู่ช่องการ์ดเลือก van van ได้ text เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ถูกโจมตี ถ้าตีไม่ hit หงาย dam หนึ่งพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราปาคนนี้แล้วอะทั้ง turn เรา อย่างเช่นเรามีอยู่สาม dam นะครับ หลังจากเราเล่น Winning Champ เสร็จ แล้วเขาตีมา เรา เราแค่ปาใบเนี้ย แล้วเราก็ guard แค่สาม wave พอนะครับ ถ้าเราจะตายเราค่อยการ์ดเพิ่ม เราการ์ดแค่สาม wave ให้มันหงาย dam ให้หมดก่อน ให้ dam เราสะอาดก่อน แล้วเราก็รับ dam มานะครับ สอง dam ให้เป็นห้า dam นะทุกคน แล้วเรา แล้วถ้าเกิดเขามี wave เพิ่มมาอีกแบบเราห้า dam แล้วเราก็ค่อยการ์ดเพิ่มไปนะทุกคน สำหรับคนนี้ก็ห้า dam เตรียมไว้เล่น favorite ใส่เขาเลยทุกคน แล้วเราก็แบบว่าทุ่มมือแบบของ favorite คือปิดเขาให้ได้เลยอะง่ายๆเลยสำหรับ deck นี้ครับ โอเคครับสำหรับ deck list วันนี้เป็น โนวาเกรเปอร์สายวิกเตอร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ถ้าอยากให้ทำ deck ไหน clan ไหน สายไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะเข้ามาอ่านนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะตามมาทำให้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ